นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่หกร้อยแปดสิบหก ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าหลังจากที่ยู่เฉิงไห่กับยู่ช้างหลงนะครับในที่สุดก็ได้พบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้ยู่เฉิงไห่ก็ได้มอบฝักดาบของดาบยืนยาวให้กับยู่ช้างหลงคืน เมื่อดาบยืนยาวกลับคืนสู่ฝักนะครับมันก็เริ่มส่งเสียงอะไรบางอย่างออกมาเบาๆท้ายที่สุดแล้วเสียงของมันก็ได้เงียบลงอักขระบนฝักดาบส่องแสงขึ้นยู่เฉิงไห่ได้พูดศิษย์น้องเจ็ดได้สลักอักษรพวกนี้เอาไว้บนฝักข้าเลยใช้ฝักดาบนำทางมาจนถึงที่นี่ได้ ข้าใช้ฝักดาบนำทางผ่านหุบเหวอันมืดมิดและผืนน้ำสีดำมาอยู่ช้างหลงตกใจเล็กน้อยนะครับแต่ถึงแบบนั้นสีหน้าของเขายังคงเป็นเช่นเดิมอยู่เฉิงไห่พูดต่อการเดินทางครั้งนั้นยาวนานและแสนน่าเบื่อแม้จะมีอันตรายและความตื่นเต้นอยู่ก็ตามข้าต้องผ่านอุปสรรคและการตามล่าของสัตว์ร้ายในนั้นมา แค่คิดจะกลับไปข้าก็รู้สึกคลื่นไส้แล้วล่ะ <coughs> อยู่เฉิงไห่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะอธิบายถึงการเดินทางที่แสนยากลำบากเขาต้องการจะบอกว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะมาที่ยู่ช้างหลงมาช่วยยู่ช้างหลงในวันนี้ยู่ช้างหลงตอบกลับข้าเองก็เคยเดินผ่านเคยเดินทางผ่านทางนั้นมาแต่ข้าไม่ได้รู้สึกแย่อะไรเหมือนกับศิษย์พี่หรอกนะ แม้ว่าข้าจะต้องโบยบินโดยอดหลับอดนอนแต่ข้าก็ยังคิดว่ามันเป็นการเดินทางที่ง่ายจนแสนจะน่าเบื่ออยู่เชิงไห่นะครับถึงกับต้องทำสีหน้านี่มันขิงกันชัดๆอยู่ช้างหลงพูดเสริมในตอนที่ท่านถูกหลิวกูฆ่าข้าได้เดินทางไปยังทิศตะวันตกตามคำสั่งของอาจารย์ข้าได้ฝ่าฟันทั้งพายุหิมะข้ามคูสวรรค์ต้องเดินทางตลอดสองสัปดาห์จนถึงดินแดนเถ้ากระดูกและถูกชาวลั่วลานที่คุ้มกันเล่นงานข้าต้องคุ้มกันท่านเป็นเวลาสี่สิบเก้าวันและต่อสู้กับยอดคนทรงบาซีเมื่อเทียบกับสิ่งที่ท่านได้ผ่านมาพูดตรงๆนะศิษย์พี่ใหญ่ข้าคิดว่าเส้นทางของข้ามันยากลำบากมากกว่าท่านมากอย่างที่เรารู้กันนะครับถึงแม้จะ รักกันเป็นศิษย์ร่วมสำนักหรือยังไงก็ตามแต่นิสัยที่สองคนนี้ชอบขิงกันไปขิงกันมาก็ยังคงอยู่เนาะดูเหมือนว่ายู่ฉางหลงของเราจะไม่ยอมเนาะในการเดินทางของยู่เฉิงไห่เราก็ได้เห็นไปแล้วว่าต้องเจอกับสัตว์ร้ายมากมายยู่ฉางหลงเองก็ไม่ยอมครับเขาก็บอกว่าตอนที่พายู่เฉิงไห่ไปฟื้นคืนชีพก็ยากเหมือนกันยู่เฉิงไห่ตอบกลับเฮ้อเฮ้อพลังวรยุทธ์ของเจ้าลึกล้ำนะศิษย์น้องรองการที่เจ้าเจออุปสรรคเล็กๆน้อยๆคงไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเจ้าไกแค่การบินต่อเนื่องเป็นเวลาสองสัปดาห์ข้าคิดว่าเป็นเจ้าก็คงจะทำได้ง่ายๆแต่แต่อยู่ช้างหลงเองนะครับก็ทำหน้า <coughs> อืม สายลมพัดผ่านทั้งคู่อย่างแผ่วเบาหลังจากทั้งคู่ได้เหน็บแนมกันได้สักพักนะครับในที่สุดจิตใจของพวกเขาเริ่มปลอดโปร่งและแล้วในเวลานี้พวกเขาก็มองไปยังสาวกของบ้านดวงดาราสวรรค์ที่เสียชีวิตลงอยู่ชางหลงพูดขึ้นท่านเพิ่งจะมาถึงที่นี่ศิษย์พี่ใหญ่ท่านไม่รู้อะไรส่วนหมิงที่ท่านจัดการไปเป็นผู้ที่มีพลังขั้นหยวนเสินเจียในเมื่อท่านสังหารไปแล้วพวกเราควรกำจัดหลักฐานด้วย เพื่อไม่ให้ศพพวกนี้ถูกเวทมนต์คาถาควบคุมอย่างนั้นสินะอยู่เชิงไห่มองไปรอบตัว อักษรสีแดงสามารถใช้เป็นเครื่องติดตามได้พวกเขาเองก็มีมันเช่นกันอยู่ช้างหลงอธิบายงั้นเหรอไม่แปลกใจเลยจริงๆที่เจ้าเลือกทำลายศพของเจ้านั่นศิษย์น้องรอง ทั้งสองคนมาอามองไปนะครับเขารู้ดีว่าอีกฝ่ายคิดอะไรและแล้วทั้งสองคนบินไปที่ภูเขาใกล้ๆในที่สุดยูชางหลงก็ถึงพื้นเขาโค้งคำนับให้กับยูชางยูชางยูเฉิงไห่ด้วยความเคารพได้โปรดยกโทษที่ข้าเคยหยาบคายกับท่านในอดีตด้วยศิษย์พี่ใหญ่ นี่เจ้ากำลังพูดเรื่องอะไรกันสำนักอเวจีมีสาวกกว่าสามแสนคน ข้าหวังว่าสำนัก ข้าหวังว่าเจ้าสำนักของพวกเขาจะไม่คิดเล็กคิดน้อยนะอยู่ชางหลงพูดขึ้นแน่นอน ในเมื่อยู่ชางหลงพูดแบบนั้นยู่เฉิงไห่นะครับจึงมีทางเลือกไม่มากนัก ยู่เฉิงไห่มองไปที่ภูเขาที่อยู่แสนไกลก่อนจะเปลี่ยนเรื่องเมื่อพวกเราแสดงพลังอวตารที่นี่พวกเราก็จะถูกตราหน้าว่าเป็นผู้มาเยือนจากต่างแดนในทันทีเจ้าเก็บซ่อนตัวเองจนถึงทุกวันนี้มาได้ยังไงกันศิษย์น้องรองแค่มีดาบก็เพียงพอแล้วอยู่ช้างหลงตอบดาบยืนยาวยังคงเรืองแสงสีแดงออกมาเช่นเดิมมัน เป็นอะไรที่ค่อนข้างกลมกลืนนะครับที่ผ่านมาอยู่ช้างหลงไม่เคยใช้พลังลมปราณสังหารผู้คนในดินแดนนี้แม้จะไม่ใช้พลังลมปราณแต่เขาสามารถจัดการกับยอดฝีมือด้วยดาบดาบอยู่ดีนี่เป็นความมั่นใจของยู่ช้างหลงและความภาคภูมิของเขาข้าเองก็สงสัยเหมือนกันสิพี่ใหญ่อาวุธของท่านก็อยู่ในระดับว่างเปล่าเหลวท่านจะยังต้องต่อสู้กับศัตรูโดยใช้พลังสุดตัวอีกอย่างนั้นเหรออยู่ช้างหลงถามกลับ ข้าจะฆ่าใครหรือสังหารใครก็ตามที่กล้าต่อต้านข้าอยู่ช้างหลงที่ฟังแบบนั้นนะครับก็ได้เปลี่ยนเรื่องส่วนหมิงเป็นสาวกของบ้านดวงดาราสวรรค์พวกเราต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับอยู่เฉิงไห่พยักหน้าตอบรับขอถอนหายใจก่อนจะพูดต่อถ้าหากเราอยู่ในดินแดนหยานเราคงไม่ทำอะไรยุ่งยากแบบนี้ใครจะสนใจบ้านดวงดาราอะไรนั่นกันล่ะ ข้าเป็นคนกำจัดเจ้าพวกนั้นเองแต่ในเมื่อเจ้าต้องเก็บเป็นความลับในเมื่อเจ้าต้องการแบบนั้นข้าก็จะยอมทำตามคำขอของเจ้าก็ได้นะศิษย์น้องรองคือมันจะมีอีโมจินะครับเป็นรูปหน้าอืม เออเออเออตามนั้นอะไรประมาณนี้นะครับเป็นฉากที่อ่าถ้าเป็น มีภาพก็คงจะฮานะครับ ในระหว่างที่พูดคุยทั้งสองคนนะครับตอนนี้จู่ๆจี้เฟิงจิงก็เดินมาถึงความเร็วของเขานะครับห่างชั้นกับทั้งสองคนมากอยู่เฉิงไห่และอยู่จางหลงที่คุยกันอย่างมีความสุขจี้เฟิงจิงก็รีบพูดขึ้นพี่ใหญ่พี่ใหญ่นี่มันอะไรกัน เออก็เขาเป็นใครอย่างนั้นเหรอ เขาคือศิษย์พี่ใหญ่ของข้าอยู่ช้างหลงตอบ เอ๋ศิษย์พี่ใหญ่ถ้าอย่างนั้นท่านก็เป็นพี่ใหญ่คนโตสินะยินดีที่ได้รู้จักขอรับข้าจีเฟิงชิงจีเฟิงชิงทักทายยู่เฉิงไห่แน่มีเรียกศิษย์พี่ใหญ่คนโตด้วยนะครับอยู่เฉิงไห่ของเรามาถึงก็ได้ตำแหน่งใหม่แล้ว ไม่จำเป็นต้องพิธีรีตองอยู่เฉิงไห่ขมวดคิ้ว เขารู้ดีว่าศิษย์น้องรองของเขาเป็นพวกรักสันโดษเป็นพวกหมาป่าเดียวดาย อ่าหมาป่าเดียวดายไม่ชอบคบใครและไม่รับศิษย์ เขารู้ดีว่าศิษย์น้องคนนี้ไม่ชอบคบค้าสมาคมกับใคร จีเฟิงชิงมองไปรอบๆก่อนที่จะถามเออแล้วปรมาจารย์เต๋าซวนหมิงอยู่ไหนแล้วล่ะ พวกเราจัดการไปแล้วอยู่ฉางหลงตอบกลับอย่างเฉยเมย อยู่เฉิงไห่ที่ฟังแบบนั้นนะครับก็ได้พูดไม่ออกไหนเจ้าบอกว่าจะเก็บเป็นความลับไม่ใช่หรือไงกันเออ จีเฟิงชิงที่เห็นแบบนั้นก็ตบต้นขามะใช่เอ้ยไม่สิแบบนี้แย่แน่ผู้อาวุโสเตียนส่งข้ามาหยุดท่านนะ ตอนนี้บ้านดวงดาราสวรรค์ไม่มีทางปล่อยเรื่องนี้ไปแน่อยู่เฉิงไห่ที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดออกมาอย่างเย่อหยิ่งเฮ้อให้พวกมันราหน้ากันเข้ามาพวกเราจะจัดการเองทำไมถึงต้องกลัวขนาดนั้นด้วยศิษย์น้องรองดูเหมือนเจ้าจะเปลี่ยนไปนะอยู่ช้างหลงรู้ตัวดีนะครับว่าศิษย์พี่ ของเขากำลังตำหนินิสัยเสียในการคบเพื่อนของเขา อยู่ช้างหลงยิ้มก่อนที่จะตอบกลับศิษย์พี่ใหญ่ เขาก็คือศิษย์ชั้นนอกของอารามพันหลิวจี้เฟิงชิงหืมอารามพันหลิว พวกเรากลับกันก่อนเถอะทั้งสามคนสบตากันก่อนจะกลับมาถึงอารามพันหลิว ติงสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย แต้มบวกรางวัลต่างแดน หนึ่งพัน แต้ม ติงสังหารเป้าหมายสองคนสำเร็จได้รับรางวัลยี่สิบแต้มได้รับรางวัลแต้มได้รับรางวัลต่างแดนเพิ่มเติมอีกยี่สิบแต้มดูโจลืมตาขึ้นอยู่เฉิงไห่น่าจะไปถึงแดนดอกบัวแดงแล้วด้วยวรยุทธ์บวกกระบี่นินโลหิตนะครับที่ไปถึงขั้นระดับว่างเปล่าตราบใดที่เขาไม่พบกับผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบก็คงไม่มีปัญหาอะไรลู่โจมองดูระบบแต้มบุญ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบสาม แต้มลู่โจใช้แต้มบุญ หนึ่งหมื่น แต้มนะครับใช่ครับฟังไม่ผิด หนึ่งหมื่น แต้มในการจับฉลากนำโชคแต่ว่าน่าเสียดายนะครับเกลือเกลือเกลือเขาไม่ได้โชคดี สิ่งที่ดูโจได้มาวันนี้นะครับจาก หนึ่งหมื่น แต้มบุญที่ใช้ไปก็แค่การ์ดพลังห้าสิบใบตอนนี้เขามีการ์ดพลังชีวิตสองร้อยสี่สิบใบแม้จะได้การ์ดพลังชีวิตเพิ่มขึ้นแต่ลู่โจยังคงต้องการมันมากกว่านี้ เฮ้อฉันต้องการที่จะกัดขัดเกลาอาวุธลู่โจตอนนี้มีเครื่องรางขัดเกลาสามชิ้นลู่โจวางพู่กันพิพากษาดาบแห่งความเงียบงันกิจไร้รอยอาวุธทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นอาวุธระดับสวงสวรรค์ชั้นยอดสำหรับลู่โจนะครับเขามีอาวุธเนี่ยนามชิ้นเดียวก็เหลือเฟือแล้วลู่โจต้องการเพื่อที่จะขัดเกลาอาวุธเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งและมอบมันให้กับคนอื่นจะได้เพิ่มความแข็งแกร่งและเสถียรภาพโดยรวมของจินถิงซานนั่นเองเมื่อคิดแบบนั้นลู่โจก็ไม่รอช้าใช้เครื่องรางขัดเกลากับอาวุธทั้งสามในทันที การขัดเกลาพู่กันพิพากษาและกรีดร้อยรอยไม่ใช่เรื่องยากอาวุธสองชิ้นนั้นสมบูรณ์ดีไม่เสียหายสิ่งที่ลู่โจต้องทำมีเพียงแค่ลบร่องรอยของเจ้าของคนเดิมส่วนดาบแห่งความเงียบนั้นต่างกันมันถูกทำลายต้องใช้เวลานานกว่าที่จะสำเร็จขัดเกลาสมบูรณ์หลังจากขัดเกลาอาวุธทั้งสามชิ้นลู่โจก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจ เขาที่รู้สึกดีจึงตัดสินใจที่จะเสี่ยงโชคดูต่อเอาล่ะนะ จับฉลากนำโชคติงใช้แต้มบุญห้าสิบได้รับเกลือ ภายในอารามปันหลิวณดินแดนดอกบัวแดงอยู่เฉิงไห่และอยู่ช้างหลวงนะครับนั่งอยู่ข้างกันอย่างสง่างามเทียนบุจิผู้อาวุโสเห็นทั้งสองคนมีสีหน้าแบบนั้นนะครับ เขาก็ได้พูดขึ้นข้าต้องขอบคุณท่านทั้งสองที่ช่วย กันจริงๆแต่เพราะการตายของส่วนหมิงบ้านดวงดาราสวรรค์คงไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปแน่อารามปันหลิวไม่อารามปันหลิวไม่ได้มีความตั้งใจดึงคนนอกมายุ่งเกี่ยวถ้าเป็นไปได้แล้วก็ข้าอยากจะเชิญท่านทั้งสองออกจากที่นี่จี้เฟิงชิงส่งพวกเขาซะ จี้เฟิงชิงได้ยินแบบนั้นนะครับก็อยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแม้ว่าเขาจะเป็นสาวกของอารามปันหลิวแต่เขาก็ไม่กล้ามากพอที่จะขับไล่ยู่ช้างหลงยู่เฉิงไห่พูดขึ้นเฮ้ ความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของเจ้าก็คือความอ่อนแอถึงแม้ว่าส่วนหมิงจะไม่ตายแต่พวกเจ้าจะมั่นใจได้ไงว่าบ้านดวงดาราสวรรค์อะไรนั่นจะไม่บุกมาใช่มันจะบุกมาอยู่ดีแม้ว่าเจ้าจะมอมแม้ว่าเจ้าจะยอมมอบสาวน้อยคนนี้ให้แต่พวกนั้นก็ไม่ปล่อยเจ้าไปเจ้าพวกนั้นน่ะเหยียบย่ำอารามพันหลิวจนกว่าที่อารามพันหลิวจะถูกควบคุมไว้ได้เจ้าเองก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วนี่ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยหรือไงกันลูอายุเฉิงไห่นะครับพูดถูกประเด็นถูกเพลงเลยนะครับ ในโลกใบนี้ไม่มีใคร เข้าใจบาปของความอ่อนแอได้ดีกว่ายู่ยู่เฉิงไห่อีกแล้วตัวเขาที่เริ่มฝึกฝนแม้แต่ขอทานข้างถนนยังเคยเหยียบย่ำตัวเขานะครับแต่ตอนนี้เขากลายเป็นเจ้าสำนักอเวจีและเป็นยอดฝีมือผู้ที่มีพลังอวตารแปดกีบ เป็นยอดฝีมือที่แม้แต่ผู้ที่มีพลังอวตารแปดกีบยังต้องเกรงกลัวมันเป็นความจริงอันแสนเจ็บปวดในส่วนที่ยู่เฉิงไห่เคยผ่านมาก่อนเป็นธรรมดาที่เทียนบูจินั้นนะครับเขาจะเข้าใจดีในสิ่งที่ยู่ช้างยู่เฉิงไห่พูดเขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ เฮ้อแล้วท่านมาจากไหนกันจนถึงตอนนี้เขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับคู่หูลึกลับตรงหน้าเทียนบูจินะครับไม่เชื่อว่าพวกเขาจะเป็นพี่ใหญ่ของจี้เฟิงชิงจริงๆอยู่เฉิงไห่ตอบกลับมาจากไหนนั้นไม่สำคัญถ้าหากอาจารย์ของข้าอยู่ที่นี่แม้แต่เย่จินอะไรนั่นแห่งบ้านดวงดาราสวรรค์ก็ไม่ใช่คู่มือของเขา เทียนบูจิได้ฟังแบบนั้นใช้ความคิดคู่หูตรงหน้ามาจากที่ลึกลับถ้าหากพวกเขามั่นใจถ้าหากพวกเขาไม่มั่นใจในตัวเองมากพอก็คงไม่กล้าท้าทายบ้านดวงดาราสวรรค์แบบนี้งั้นตามข้ามาเทียนบูจิทำท่าทีเชื้อเชื้อทำท่าทีเชิญชวนข้าคิดว่า พวกท่านนั้นควรที่จะพบกับเจ้าอาราม ยู่ฉางหลงและยู่เฉิงไห่มองกันและกันได้เทียนบูจิหันหลังก่อนที่จะเดินจากไปจีเฟิงชิงรู้สึกอิจฉาเป็นอย่างมากนะครับตัวเขาเข้าเข้าร่วมกับอารามปันหลิวมาเป็นเวลาหลายปีแต่ถึงแบบนั้นเขายังไม่เคยแม้แต่จะมีสิทธิ์เข้าไปในพื้นที่อารามหลัก แต่พี่ใหญ่ของเขานะครับแทบที่จะไม่พูดอะไรด้วยซ้ำแต่เขากลับได้พบอาแต่เขากลับได้พบเจ้าอารามแล้วเป็นอย่างที่พูดไว้ไม่มีผิดความอ่อนแอก็คือบาปพี่ใหญ่พี่ใหญ่คนโตข้าขอไปด้วยได้หรือเปล่าจีเฟิงชิงที่ยืนอยู่ท่ามกลางสองคนได้ใช้ความกล้าที่มีนะครับอยู่ฉางหลงยิ้มก่อนจะตอบกลับงั้นก็มาด้วยกันสิ ข้าเองก็อยากไปด้วยบูบูโดดจากเก้าอี้ก่อนที่จะตามเขาไป เอ๊นี่มันอะไรกันก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับตอนที่หกร้อยแปดสิบเจ็ดการต่อสู้ระหว่างยอดฝีมือ อือหือ ดูเหมือนว่า ยูเฉิงไห่กับยูชางหลงนะครับถึงแม้จะมาที่นี่ไม่นานก็จะกลายเป็นแขก วี ไอ พี ก็มันถูกต้องอย่างที่ยูเฉิงไห่พูดนั่นแหละครับถึงแม้ว่าจะยอมปล่อยหรืออยอมประนีประนอมยังไงบ้านดวงดาราสวรรค์สักวันหนึ่งมันก็ต้องมายึดอำนาจหรือไม่ก็มาคุกคามลานโซอามามาคุกคามอารามพันหลิวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไหมถ้า พยายามทำบางสิ่งบางอย่าง ส่วนจะทำอะไรหรือยังไงนั้นนะครับเทียนบุจิก็ไม่กล้าตัดสินใจเขาจึงได้เชิญยู่เฉิงไห่กับยู่จางหลงไปพบกับเจ้าอารามนะครับนี่คือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในอารามพันหลิวในตอนหน้าเราจะได้เห็นและรู้จักเขากันเขาคือเจ้าอารามผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตนั้นเคยนำพาอารามพันหลิวไปสู่จุดสูงสุดและจุดรุ่งโรจน์ถึงแม้จะแก่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ใช่คนที่มนุษย์คนใดหรือใครคนไหนจะมาดูถูกได้เรามาทำความรู้จักและมาดูขุมกำลังทั้งหมดของ ในส่วน อารามพันหลิวนะครับกันในตอนหน้าบอกได้เลยว่าถ้าเพื่อนเพื่อนได้รับชมจะต้องไม่ผิดหวังวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ